มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจอแซวยับ เบลล่าและวินชวิน ภาพนี้นอกจากจะหวาน เสื้อยังแย่งซีนอีกด้วยค่ะ เอฟ ซี เขินย้วยกันแล้วนะคะ เมื่อนักธุรกิจหนุ่มวินชวินโผล่เม้นใต้โพสต์ของหวานใจนางเอกดัง เบลล่ารานี ข้อความสั้นๆแต่ว่าทัดใจเวอร์ แถมตาดียังหลุดโฟกัสไปที่เสื้อของเบลล่า ก็คือเสื้อของหนุ่มวินนะคะ ที่ยี่ห้อแล้วก็ราคาไม่ธรรมดาซะด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้นางเอกสาวเบลล่ารานีกับพี่หมื่นล้าน นักธุรกิจหนุ่มตระกูลดังวินชวินเจียรวนนท์ไม่ follow อินสตาแกรมกันนะคะ เบลล่าให้เหตุผลว่าเพราะว่าเขินและรอวาระโอกาสที่เหมาะสม แต่ว่าล่าสุดเบลล่าลงรูปคู่อวยพรวันเกิดวินชวินแบบหวานๆ ซึ่งวินเองเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับคำอวยพรแบบน่ารักน่ารักบอกว่า thanks นะครับ แถมเมื่อเข้าไปส่องดีๆก็จะเห็นว่าทั้งคู่ ตอนนี้ได้กดติดตามกันและกันใน อินสตาแกรม เป็นที่เรียบร้อย ขณะที่ชาวเน็ตตาดีอีกส่วนก็หลุดโฟกัสไปที่เสื้อหรูของสาวเบลล่า ที่กำลังนั่งทับกันเปื้อนที่พื้นอยู่นั้นเป็นเสื้อยี่ห้อที่ราคาแพงระยับเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ